ฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ช่องส่องพระ Channel ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยครับ
สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆครับวันนี้นะครับผมมี เหรียญดีราคาถูกมาแนะนำอีกนะครับ เหรียญนี้นะครับเรียกกันว่าเหรียญแปดเซียน โดยลักษณะของเหรียญนะครับจะเป็นเหรียญกลม ข้างก็เป็นฟันนะครับฟันเฟืองอย่างนี้ด้านหลังก็เป็น ตานะครับ ของศิริราชครบ50 ปี ด้านหน้านะครับก็จะมีอักษรเลข9นะครับอยู่ตรงกลาง มันมีความหมายนะครับเลข9เนี่ยคือ เลข9ไทยนะครับ มันไปตรงกับวันขึ้นครองราชย์ วันที่9มิถุนายนพ.ศ. 2489 และการสร้างเหรียญรุ่นนี้นะครับ มาสร้าง วันเฉลิมฉลองของชาวจีนก็คือวันที่9มิถุนายน 2538วันที่9มิถุนายน 2538 นี่คือวันที่สร้างเหรียญนะครับ โดยเหรียญนี้นะครับ <coughs> ขอโทษนะครับ เหรียญนี้นะครับด้านหน้า ก็จะเป็นยันแล้วก็มีเซียนนะครับเซียนนี่ก็คือเทพที่สุดของความมงคลนะครับด้านหลังก็เป็น ตางานฉลอง50 ปีของราชนะครับ ซึ่งมีขนาด เท่ากับเหรียญปากพ่อนะครับก็คือเส้นผ่าศูนย์กลางเนี่ย3 เซนติเมตรแล้วก็ความหนาของตัวเหรียญนะครับ 0.25 เซนติเมตรนะครับ เหรียญรุ่นนี้นะครับ มีเก๊นะครับมีเก๊แบบแล้วก็มีสร้างแท้มาหลายบล็อกทำมาหลายบล็อกด้วยนะครับด้านหน้าด้านหลังเนี่ยจะมีทำออกมา หลายบล็อกเลยนะครับเท่าที่ผมไปดูข้อมูลตามโซเชียล ที่เข้าไปดูนะครับมี แหล่งที่มาที่อ้างอิงได้ที่หนึ่งเนาะเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ตรงใต้คลิปนะครับเพราะว่าที่ผมเข้าไปดูเนี่ยเขาอธิบายได้ดีมากเลยนะครับว่ามีแท้กี่บล็อกแล้วมีเก๊กี่บล็อกแล้วมีรูปภาพประกอบนะครับคือให้ผมเนี่ยไป เอามาอธิบายเนี่ยอธิบายไม่ได้แน่ครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวใครดูคลิปนี้แล้วอยากจะดูว่าเหรียญตัวเองเนี่ยที่มีเนี่ยมันเก๊มันแท้เนี่ยผมแนะนำให้ กดลิงก์ที่ผมทิ้งไว้ใต้คลิปนะครับแล้วเข้าไปดูเขาจะมีรูปให้เราเปรียบเทียบเลยนะครับถ้าแบบนี้ไม่ตรงกันก็คือเก๊เลยอธิบายได้ดีมากครับเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้เนาะอันนี้ก็คือผมให้ดูคร่าวๆแล้วกันเพราะว่า ให้ผมอธิบายเก๊แท้เนี่ยผมก็ไม่มีความรู้นะครับ เจตนาที่ทำคลิปนี้เพียงแต่อยากมาแนะนำนะครับพระที่แบบว่ามี เป็นพระที่ดีแล้วก็มีราคาที่ไม่แพงนะครับเหรียญรุ่นนี้นะครับมี พิธีปลุกเสกนะครับที่ท้องสนามหลวงเนี่ยแล้วได้นิมนต์ <coughs> ทั้งพระสงฆ์ มีทั้งพระสายอีสาน มีทั้ง อ๋อขออภัยนะครับขออภัยพอดี <laughs> ผมอ่านผิด <coughs> มีพระสงฆ์108รูปนะครับ มีพระสายอีสานมาโยงสายสิญจน์จากวัดพระแก้วมาที่ท้องสนามหลวงนะครับก็คือแบบพิธีดีมากนะครับ จำนวนการสร้าง1ล้านเหรียญแล้วก็เนื้อทองคำ ตามที่ผมไปดูข้อมูลมานะครับมี10เหรียญส่วนเนื้อเงินอะไรเงี้ยไม่เห็นมีบอกนะครับว่ามีการสร้างหรือเปล่าแต่เนื้อทองคำเนี่ยมี ไม่น่าเชื่อนะครับว่าเหรียญยังไม่ได้แพงมากแต่ว่า ทำเก๊กมาแบบหลายบล็อกด้วยนะฮะ ใน ที่แหล่งอ้างอิงที่ผมเข้าไปดูมา เขาจะแบบ มีบอกเลยนะครับว่ามีกี่บล็อกเวลาดูแยกบล็อกอะไรเงี้ยเขาจะให้ดูตรงนี้ พี่ๆก็เตรียมเหรียญเตรียมอะไรเงี้ย ขึ้นมาแล้วเตรียมกล้องด้วยก็ดีนะครับเพราะว่าเวลาจะไปเปรียบเทียบเนี่ยเราต้องดูตัวยันตรงด้านหลังตรงนี้ ถ้าไปตรงกับบล็อกเก๊ก็เรียบร้อยเลยแต่ถ้าเป็นเหรียญแท้นะครับโอ้เหรียญเนี้ย เป็นเหรียญที่แบบปลุกเสกดีนะครับปัจจุบันเนี่ยการปลุกเสกพระเครื่องนะครับในยุคสมัยเนี่ย มันไม่ใช่เรื่องง่ายสมัยก่อนก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับกว่าพระสงฆ์จะแบบเดินทางกว่าจะมากว่าจะสื่อสารอะไรเงี้ย เป็นเรื่องยากนะครับเป็นเรื่องยากเราใช้เงินสูงค่อนข้างจะสูงด้วยนะครับ ปัจจุบันไม่ค่อยเห็นนะครับแบบพิธีปลุกเสกใหญ่ๆอะไรเงี้ยมีน้อยมากนะครับมีน้อยมาก ปกติเวลาผมเจอพระเครื่องที่แบบพิธีดีๆนะครับแล้วไม่มีราคาอะไรเงี้ยส่วนตัวผมชอบเก็บเนาะเพราะว่าเราคิดว่าเป็นพระดีเลยแหละฮะ ส่วนมากพิธีใหญ่ๆเนี่ยพระเครื่องจะไม่ค่อยแพงนะครับเพราะว่าพอพิธีใหญ่เสร็จเนี่ย การสร้างก็จะเยอะตามไปด้วยนะครับ แล้วเหรียญรุ่นนี้นะครับก็ รู้สึกว่าประวัติการสร้างเนี่ยก็ดีนะครับเจตนาในการสร้างเนี่ยรู้สึกว่านำเงินไปทำประโยชน์แล้วกันผมก็จำไม่ได้เนาะนำเงินที่ได้จากการจำหน่ายไปทำประโยชน์ต่ออีกทีนะครับ ก็ถือว่าพิธีก็ดีเจตนาสร้างก็ดีนะครับและแถมแบบ ความหมายในตัวเหรียญนะจริงๆมันมีความหมายหมดเลยนะครับตัวยันตรงนี้ตัว แล้วก็องค์เทพตัวอะไรเงี้ยมีความหมายหมดเลยนะครับเป็นของมงคลหมดเลยอะถ้า ฉลองศิลาอะไรเงี้ย ทุกอย่างคือเป็นของมงคลมากๆเลยนะครับ วันนี้นะครับผมก็มี วัตถุมงคลละกันที่แบบราคาไม่แพงปัจจุบันเนี่ยผมเห็นนะฮะซื้อขายกันหลักร้อยครับ <coughs> หลักร้อยแต่ว่ามีพี่ๆบางท่านน่ะ ขายแบบ แพงกว่านั้นอันนั้นก็ อาจจะเป็นแบบว่าด้วย ด้วยการรับประกันของเขาหรือเปล่าอะไรเงี้ยคือราคาเนี่ยไม่ตายตัวเนาะแต่ส่วนมากที่ผมพบที่ผมไปเช็คมาก่อนจะทำคลิปนะครับก็คือหลักร้อยเนาะไม่เกิน 200-300 หาเช่าได้นะครับแต่ถ้าใครไม่มั่นใจก็ไปเช่ากับคนที่มีความรู้ก็อาจจะแพงหน่อยนะครับ ที่ผมบอกไปว่าอาจจะแพงกว่าที่บอกเนี่ยก็คือพี่เขาก็อาจจะมีการรับประกันอะไรเงี้ยถ้าอย่างนั้นก็ได้ของแท้ชัวร์นะครับ วันนี้ผมก็มี <coughs> คลิปสั้นๆเนาะมาแนะนำขออภัยด้วยนะครับผมไม่สบายอีกแล้วเสียงไม่มี ให้ดู ก่อนปิดคลิปนะครับก่อนปิดคลิปเนาะพี่ๆเมื่อท่านไหนเข้ามาแล้วสามารถแสดงความคิดเห็นได้นะครับข้อมูลที่ผมพูดไปเนี่ยก็ไปเอามาจากตามอินเทอร์เน็ตทั้งนั้นเลยนะครับถ้าผมไปเอาข้อมูลส่วนไหนมาบอกแล้วมันผิดยังไงเนี่ย คอมเมนต์บอกได้เลยนะครับแล้วหรือว่าพี่ๆเพื่อนๆท่านไหนมีเหรียญเนี้ย คอมเมนต์บอกกันบ้างก็ดีนะครับผมก็อยากจะรู้เหมือนกันเนาะว่า เหรียญเนี้ยมีคนแบบว่ามีคน เก็บไปเยอะไหมนะครับมีคนเก็บไปเยอะไหมโอเคครับวันนี้นะครับก็มีเหรียญมาแนะนำเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ